มาแล้วนะครับ ตู้ฟ้า ลงสนามวิบากแล้วครับ เอาเลยครับ เรียบร้อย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 โอ้โห สุดยอดจริงๆแน่นอนจริง ยกล้อแล้วครับลอยลอย <laughs> ได้ใจจริง <laughs> สวัสดีครับ มาเจอกับช่องหัวใสไปเรื่อย วันนี้เราจะไปเที่ยวงาน2 ล้อสยาม แล้วก็มี เพื่อนๆ ทีมงานกันหลายคนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งคันทีมงาน เพิ่งมาถึงเป็นรถสวิตครับ นี่ครับ ก็มีสกายแม็ก กลุ่มสกายแม็กของเรา อันนี้ ของสตาเลียนครับ 250 อันนี้เรเยนแอนฟิลพระเอกของเราครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ครับน้องโอสุดหล่อ
ครับ พี่สวัสดีครับ ขึ้นแล้วครับ
เราก็เตรียมตัวเดินทางไปงาน2 ล้อสยาม ที่สระแก้วครับ
ซื้อน้ำแข็งเนี่ยเพราะได้นั่นเน่าไว้เนี่ยกินเนี่ยออกกินเนี่ย
เราก็มารวมตัวกันก่อน วันนี้ไปกัน5 ลำกับอีก1 คันครับ นี่นะครับก็เป็นขบวนของเราได้เดินทางมาแล้วนะครับไกลลิตาดูน ตอนนี้เราก็ถึงจุดพักรถจุดแรกนะครับ
ดัง
โอเคปล่อยเขาเถอะ
โอ้ยดังไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
อันนี้นะ นี่นะครับ
เซรถตกตรงไหนวะ
ปล่อยเขาเถอะ
ไม่ก้าวขาขึ้นรถกันล้มสุด
ล่มเลยล่ะ ยังไงครับมาถึงครึ่งทางแล้ว สู้ต่อไหมครึ่งทางหรือยังนะ
ดูแดด
ยัง
ยัง
ดูแดดดูแดดถ่ายแดด
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
มาร้อนไหมไม่เลยครับ
มาดูคันนี้ครับซ้อนสอง ท่านผู้ชมเชื่อไหมนั่งกันสองคนนะครับเนี่ย นี่แหละชีวิตมันต้องมีปัญหาถ้างั้นจะไม่ได้มีความท้าทาย
ยังไม่ได้ออกไปถึงไหนเลย มันขาดตรงนี้มันแก่ปะอย่างมั้ง
ธรรมดาเปิดอายุการใช้งาน
หลังจากออก จากปั๊มเพื่อพักรถได้ ไม่ถึง100 เมตรครับ รถน้องโอก็ ขาด ก็ได้ช่างประจำทีมงาน2 คนครับช่างอาร์มกับช่างปุ้มครับ ก็ยังดีมีรถ service ได้บรรทุกของไป ก็ ช่วยกันออกความคิด เรื่องสายคลัตช์ แต่ก็เก่งครับช่าง2 คนนี้ หยิบนั่นจับนี่ ก็ซ่อม จากใช้ชั่วคราว กลายเป็นใช้ชั่วโคตรเลยนะครับอย่างแน่นเลยนะครับอย่างดีเลยครับ ก็ต้องขอบคุณช่างทั้งสองคนนะครับ ที่รวมหัวรวมมือกัน
บอกเพิ่งเอามา
อันนี้พักรถ อีกครั้งหนึ่งก่อนเข้างานนะครับ
ไม่ได้ขี่เลยขี่คลิกอย่างเดียว
ระยะทางอีก30 กว่านาทีก็ถึง
เวลาไม่มีครับใช้ชีวิต
น้องเล็กเราก็ไหวครับคันนี้
นอนตอนเช้าอย่างเดียว
<laughs> ดีซีเล็กสุดแต่ใจเจ้าของเนี่ยใหญ่สุด <laughs> ไหนกำดูดิ ยังรอดอะเนาะ <laughs> แจ๋วแจ๋วเจอช่างปุ้มกับช่างอาร์มเข้าไป จากใช้ชั่วคราว
กูเดียไปหาใส่เอานะน็อตอ่ะ
<laughs> จากใช้ชั่วคราว
อ๋อตัวนี้อ่ะ
กลายเป็นใช้ยาวๆเลย นี่ครับ เอาน็อตฝาท้ายมาแปลง
หาอยู่จะเอาน็อตตัวไหนดีนะเธอ
อาร์มเลยเอาน็อตไอ้ กรอบไปท้ายเลยวะ
เออไปอ่ะไอ้พวกนั้นไอ้ทะเบียนเลย
เรียบร้อยเลยครับ จากใช้ชั่วคราวย้ายใช้ชั่วโคตรเลย
ปกติมันเนี่ยกลัวเกลียวมันจะเสียเนี่ยถ้ามันเข้าไป
นี่นะครับ พื้นที่จัดงาน2ล้อสยามครั้งที่ 3 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดมอเตอร์ไซค์ ครับบรรยากาศของ สมาชิก ล้อสยาม นี่นะครับ และก็ทยอยน่าจะทยอยเข้ามาเรื่อยข้างนอกก็จอดกันเยอะ บรรยากาศสวยงามมากครับ
หลังจากขบวนแห่นะครับ อันนี้เราก็มากางเต็นท์นี่เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ แล้วก็ กางเต็นท์นั่งชิลๆรับประทานอาหารกันนะครับ ในกลุ่มสกายแม็กฝั่งระยอง นี่ก็เป็นรถผมครับรถมอเตอร์ไซค์ จอดเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา นี่นะครับ สมาชิกฝั่งสกายแม็กนั่ง กินข้าวกินปลากันก่อนจะเข้างานนะครับนี่ครับหัวหน้าปุ้ม นี่ใครครับสมาชิกของเรา แล้วเราก็ไปดูในงานกันเลยนะครับ
แล้วครับ บรรยากาศ ตอนเช้านะครับ จะประมาณ 5:30 นี่นะครับ คนก็เริ่ม ทยอยตื่นกันแล้วนะครับ ดูทิวทัศน์ ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วครับ ไปดูเพื่อนเรายังไม่ตื่นหรือเปล่า ยังตื่นหรือเปล่าตื่นแล้วหรือยัง อันนี้ Honda Street นะครับก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอน 5:30 ครับ นะครับ คนก็จะนอนตาม ไปทางเวงครับฝั่งนู้นเป็นสนามวิบากนะครับ อันนี้อีกหนึ่งกลุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นตรงที่เรานอนเมื่อคืนนะครับ แยกออกมาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา <laughs> แต่ก็เงียบสงบดี นี่ครับ ตรงที่เรานอนกัน นี่นะครับดู3คนนี้ใครจะนอนตื่นก่อนกัน อย่างนี้นะครับ มันก็เริ่มมีเสียง สตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้ว บรรยากาศตอนเช้า นี่หนุ่มอาร์มของเราครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4ครับ ลุก6 โมงเช้า บรรยากาศทิวทัศน์ริมป่าเขา
แต่ว่าเขาจะมีคนแบบประชิดยอดคือจังภูผาม่านบ่ใช่ปะ
บ่รู้ว่าน่าจะมีอยู่มั้ง นี่นะครับ ริมผา
ขึ้นไปนี่ก็สิยากอยู่ว่ามัน เยี่ยม
ถ้าคนขึ้นมันก็สิมีอยู่ละ คนบางคนมันก็มักไปชิดเด้
ทริปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่สนุกสนาน สองล้อสยามครั้งที่ 3 นะครับ ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ผมก็จะไปนะครับ แต่คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับผม